สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับ LINE เกมเศรษฐีญี่ปุ่นนะครับ วันนี้ก็จะมาลุยห้องเพชรนะครับ การตัวละครที่ใช้ก็คือ เซเฮราซาร์นะครับ โดยเซตที่ใช้วันนี้ก็ต้องมีหมวก มีธง มีกล่องบิน มีหลุมดำนะครับ เจอกับ แอเรียลที่ถูกปลุกนะครับ ก็มีหมวก มีแปลน แปลนวิ่งแต่ตาแรกเลย ก็ของเรานะครับก็ โอ้โห สร้างสองหลังวิ่งสองหลังเลยครับ เบิ้ล12ได้ไหม โอเค เบิ้ล2ครั้งแล้วครับ เดี๋ยวจะเล็งไปบินนะครับ หลุมดำไม่จุดสตาร์ทครับ ตัวนี้เขามีไกด์นะครับ เขาน่าจะดึงเรา รู้จักซะแล้วว่าเราบินดีแค่ไหน เรานี่สายบินนะ บินนะ ถ้าเกิดเป็น กล่องบินทำงานโดย turn ของคู่ต่อสู้ยังไม่จบนะครับ อาจจะยังไม่บินด่วนนะครับ อันนี้เป็น อันเดียวที่เซเฮราซาร์เนี่ยจะไม่บินด่วนนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นตาเราเองเนี่ยจะบินด่วน โดนไปบ้าง เขาก็บินเหมือนกันนะครับ ตอนนี้เราไปลงบินไม่ได้ครับ เนื่องจากเขามีไกด์อยู่ เนี่ยไกด์ แต่เขาไม่มีตัดนางฟ้านะครับ เพราะนั้นไม่น่ากลัวเท่าไหร่ ก็จบไปนะครับ ตัวนี้บอกเลยว่า เจ้าแม่สายจบไวขนาดแท้นะครับ ก็เล่นมา ตั้งแต่ได้มาก็ เมื่อคืนก็เล่นไปนิดหน่อยนะครับ ก็มาวันนี้เดี๋ยว นี้วันนี้ยาวๆหน่อยแล้วกันนะครับ ปกติแล้วคลิปลุยห้องเพชรนะผมจะทำประมาณ 4-5 เกม ก็ จะใช้เวลาประมาณ ไม่เกินครึ่งชั่วโมงแล้วกันนะครับมันคลิปจะได้ไม่ยาวไป เราเจอกับตัว เนี่ยครับ เลเวล5ดาวนะครับ มีไกด์มีแปนมีหมวก ก็ยังไม่เท่าไหร่นะครับตัวนี้ ออฟเดินไกล2เท่าออกนะครับ ทำไมถึงเลือกออฟเดินไกล2เท่า เพื่อที่จะได้มาเข้าใกล้จุดบินมากที่สุดครับ แท็กซี่ ลุ้นแท็กซี่ออกนะครับ แล้วจบเกาะดีไหมเนี่ยตอนนี้ เดี๋ยวตอนต่อไปผมจะเล็งเกาะนะครับถ้าเกิด มันเลยไปลงการ์ดดวงก็ ไปจบลายเอาข้างหน้านะครับ ตรงนี้กดคีย์นะครับ91ได้หมดครับ นี่อันนี้ทอยหลุดนะครับ ก็เดี๋ยวตาหน้าน่าจะจบได้ครับ ถ้าเขาไม่ไปเขาไม่เบิ้ลแล้วครับจบแล้วครับ เขาต้องดึงแม่เหล็กเข้าวางที่เกาะนะครับ นั่นนะครับอย่างนั้นนะ แต่เราไม่รู้จักเราซะแล้ว สกัดไม่อยู่นะครับ แต่เราบินดีนะ ตอนนี้ไม่บิน 10 12ครับ เดี๋ยวจบ line แทน ตรงนี้รุ่นแท็กซี่นะครับ โอเคแท็กซี่ออกนะครับ จบกันไปนะครับ เมื่อกี้ผมไม่ได้แม่นนะครับผม จะเบิ้ล2นะครับ มันหลุดมา7เดี๋ยว <laughs> เพื่อนๆจะหาว่าผมแม่น ไม่ใช่ฮะ ก็ยังชนะมา16ตาต่อเนื่องแล้วนะครับห้อง ลุยห้องเพชรเนี่ยครับ ก็ได้เล่นในส่วนของเมื่อคืนนะครับก็ไม่ได้อัดคลิปไว้ ก็มาอัดตอนเช้านะครับ ก็มีน้องๆหลายคนเพื่อนๆหลายคนนะครับเม้นมาบอกว่า ให้ผม ดึงเข้า LINE ใน LINE กลุ่ม ก็เดี๋ยวมาทิ้ง ID ไว้แล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะดึงเข้า LINE กลุ่มให้ ก็เดี๋ยวถ้าใครทิ้ง ID ไว้แล้วเนี่ย ก็รบกวนเวลา LINE มาหาผมว่า ก็ช่วยบอกหน่อยว่ามาจาก YouTube หรือตามมาจาก Channel เดี๋ยวผมจะได้ดึงเข้าถูกนะครับ ก็จะได้มีเพื่อน เพื่อนๆส่งใบ cover เล่นกันนะ เป็นกลุ่มกันแล้วก็คุยเกี่ยวกับพวก อีเวนต์การทำอีเวนต์ได้แบบ แลกเปลี่ยนกันทำยังไงยากง่ายบางทีผมก็ไปหาข้อมูลจากในนั้นก่อนไปสุ่มนะครับ อย่างบางวันเนี่ยคนในกลุ่มผมก็ได้แล้ว ผมยังไม่ว่างทำอีเวนต์เนี้ยผมก็ถามเขาว่ามีวิธีทำยังไงให้มัน ได้ไม่ได้ง่ายๆนะครับ ถ้าเกิดเรารู้หลักเนี่ยเราก็จะ ปิดอีเวนต์ได้เร็วครับ นี่ใครไม่รู้ครับ ทักทายมาดีใช่โอ้โห โอเคนะครับ มีคนถามว่าทำไมผมไม่ใส่เบิ้ลบินนะครับ บอกตรงเลยครับไม่มีครับ ของเซิร์ฟญี่ปุ่นนี่แปลกมากครับผมไม่มีเบิ้ลบิน นี่เล็ง10นะครับ นี่ถ้ามันเข้าทางเราจะจบในตาเดียวเลยนะครับ ไม่ออกนะครับแท็กซี่ เดี๋ยวให้กำลังใจเขาหน่อยครับ เขาเพิ่งเล่นใหม่นะครับ ก็ สำหรับคนที่หัดเล่นใหม่นะครับ ก็ต้องอดทนนิดนะครับ เนื่องจากว่าเรา โดนขโมยแลนด์มาร์คไปแล้ว เราเล่นใหม่เนี่ยก็คือมันจะต้อง อาศัยตามอีเวนต์จี้อีเวนต์การ์ดใหม่ๆโหดๆกับเขาเนี่ย ถ้าไปตามเลยเนี่ย มันจะหมดเยอะนะครับ แล้วไม่ได้หรอก เพราะมันได้ยากอยู่ เพราะฉะนั้นแล้วให้เรารออีเวนต์ที่แบบรวมเงารวมฟิกรวมง่ายๆอย่างเงี้ย แต่ไม่ใช่อีเวนต์นี้นะครับ อีเวนต์นี้ยากอยู่นะครับ ก็ เผลอคุยมากไปหน่อยครับ เขาไปเยอะแล้ว ไอ้ส่วนตัว ไอ้เนี่ย เซราซาร์เนี่ย เราต้องเนี่ยครับลุ้นให้ธงมันออกนะครับ เพราะว่า พอธงออกให้เราเอาหลุมดำวางจุดสตาร์ทนะครับ อันนี้เป็นเทคนิคที่ผมใช้นะครับ อันนี้เป็นเทคนิคที่ผมใช้อยู่นะครับ ก็เดี๋ยว ถ้าเกิดยังไงก็เดี๋ยวผมจะ ใช้หลุมดำดักจุดสตาร์ท แล้วก็ ไม่ให้เขาสร้างแลนด์มาร์คได้ครับ คือบางครั้งบางตาที่ผมอาจจะเงียบไปไม่ได้พูดในบางทีมัน ผม ตอนนั้นอาจจะ หนักอยู่ครับ ก็เลยไม่ได้พูด ก็ต้องขอโทษไว้ด้วยนะครับ เพราะบางที ถ้าลุยห้องเพชรนี่มันก็ ไอ้นี่อยู่นะครับ เดี๋ยวเราเล็ง7ก่อนครับ ตอนนี้ต้องไป ตัดให้เขาตัดเปลืองเขาก่อนนะครับ กล่องบินออกครับ ไอ้โกรธโกรธ โกรธใหญ่ละ โอ้ จะโกรธอะไรขนาดนั้น <laughs> ก็ค่อยๆเล่นไปสิ ตอนนี้โชคร้ายหน่อยอ่ะ โกรธ <laughs> 17วินแล้วนะครับ เคยทำได้มากสุดเท่าไหร่ วินต่อเนื่องเหรอครับ ในห้องเพชร เท่าที่เคยเห็นน่าจะประมาณ25นะครับ เท่าที่จำได้อะ เคยเห็นนะ ส่วนลีกนะครับ ลีกก็ถ้าเกิดไม่ได้เป็นคูณ2ก็ไม่ค่อยได้ไปเล่นนะครับ ถ้าเป็นอีเวนต์ญี่ปุ่นเนี่ย ลีกชนะ25นะครับ คูณ2นี่50ค่อนข้างเยอะนะครับ ถ้าไปเล่นช่วงคูณ2จะคุ้มกว่า ก็ส่วนตัวไอ้ คิตตันก็ อีเวนต์ญี่ปุ่นเนี่ยถ้าเกิดคิดอีเวนต์คิตตันนี่มันแจกจริงๆนะครับ ก็พออีเวนต์คิตตันมาเนี่ยเปิดการ์ดสุ่มการ์ดอะไรแพ็กการ์ดมาม่ายังมีเลยครับคิตตัน เพราะฉะนั้นแล้วคิตตันของญี่ปุ่นนี่ก็ ลีกก็ลงบ้างไม่ลงบ้างนะครับก็ แล้วคิตตันก็ค่อยไปลุยเอาอีเวนต์ ตอนอีเวนต์เอาครับแต่ว่ามันก็ทันทุกอีเวนต์นะครับเพราะว่าดองมาม่าไว้เยอะครับเปิดมาม่าทีก็ได้50 100อะไรประมาณนี้ เจอตัวเดียวกันครับ ตอนนี้ต้อง คิดเยอะๆแล้วครับ โอ้โห นี่ไง ถ้าเจอจี้เก่านะครับ เขาจะมีเบิ้ล54นะครับ ให้จำไว้เลย <laughs> อ้าวเขาตกเกาะเหรอไม่มีออฟออกเกาะเหรอ ธงเบิ้ลบิน ออกเกาะก็มีนี่ออกเกาะเขาไม่ออกนะครับตอนนี้เราต้องรีบเลยแล้ว อ้าวทำไมได้2อ่ะ โหเกรดเพี้ยน ลำบากแล้วนะครับตอนนี้ เขาเบิ้ลดีกว่าเรานะครับเพราะเขามีเบิ้ล54นะครับ เป็นออฟ rare item นะครับหาไม่ได้แล้วครับคนเก่าๆเขาจะมีกัน เดี๋ยวผมเล็ง7ก่อนครับบินก่อน ตอนนี้ต้องจินตนาการเยอะๆครับ ตอนนี้อาจจะต้องไม่ใช้ อาจจะต้องยอมสละหลุมดำนะครับ คือตอนนี้เขาอยู่ในเกาะถ้าออกเกาะออกมาเนี่ยมันจะตกตรงไหนก็ได้เขาคงไม่ตกการ์ดดวง เพราะฉะนั้นแล้ว เขาคงไม่ตกแบบตำแหน่งดีๆหรอกงั้นเราต้องกันเบิ้ลไว้ก่อนครับ เบิ้ล8เบิ้ล10มาเนี่ยเขาจะได้ถอยต่อนะ ตรงจุดนี้เราต้องเบิ้ลให้ได้เยอะๆกว่าเขาครับ35ครับ ตอนนี้ต้องจินตนาการเยอะๆเลยครับเพราะ ถ้าเทียบดีกรีเนี่ยผมว่าเขา มี option ที่สวยกว่าเราเยอะเลยนะครับ ครับถึงจุดนี้ก็ ไว้ที่เดิมก่อนครับ เขาออกจากการ์ดดวงมาก็ถ้าเกิดเขาออกจากเกาะมาโดยซื้อ มันเลือกไม่ได้ครับ เผื่อเขามาตกการ์ดดวงมันได้บินแล้วเราจะแย่เอา ตอนนี้เราใช้ไอ้ตัวนั้นไปหมดแล้วนะครับไอ้การ์ดดวงครับ เพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยว ไว้ตรงนี้แทนครับ คือไม่ให้ เราไม่ให้เขาใช้ครับ เราใช้เสร็จแล้ว ซื้อออกมาจากในดวงครับมันไม่ตกตรงไหนก็ได้ครับ เดี๋ยวนี้เราก็ต้องเล่นไปตามจังหวะ เกมเรื่อยๆก่อนนะครับถ้ามีโอกาสจบได้ค่อยจบ ตัวนี้โหดนะครับเนี่ยมีเบิ้ล54เนี่ย น่าจะเป็นผู้เล่น แต่เล่นแต่แรกของเซิร์ฟญี่ปุ่นนะครับ ขอมีครับ ไม่ได้ เขาหลุด auto ไปแล้วนะครับ เขาเห็นว่าเรายังไงเห็นว่าเรา ขึ้นแท่นแล้วหรือเปล่าเลยยอมตานี้ไปแล้ว จริงเขาออฟเนี่ยตัวเนี้ยเทพมากครับ เบิ้ล54ใช้คู่กับเบิ้ลบินนี่ตัวนี้บินกระจายนะครับ พอดีโดนเราดักไอตัวหลุมดำช่องบินไว้ไงเขาเลยถอดใจแล้ว โอเคนะครับจบไปครับ เราเล่นไปกี่ตาแล้วเนี่ย เดี๋ยวคลิปมันจะยาวไปนะครับ เดี๋ยวอีกตาหนึ่งแล้วกันครับ ก็ทำคลิปลุยห้องเพชรก็จะพยายามทำอยู่ประมาณ ไม่ให้เกิน ครึ่งชั่วโมงครับ ก็กำลังดีนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะ ยาวไปแล้วเดี๋ยวมันจะ อัปโหลดยากครับมันจะ ไฟล์มันใหญ่ ตัวนี้อะไรวะ เรียกไม่ถูกนะครับ <laughs> ไลกะ มาจากอีเวนต์การ์ตูนนะครับ การ์ตูนเรื่องอะไรนะ กันสึ อีเวนต์นี้ผมเพิ่ง อีเวนต์นี้รู้สึกจะเป็นอีเวนต์แรกนะครับที่ผม ได้จี้ ดีๆกับเขาอะ ก็คือ ผมเริ่มเล่น ก่อนอีเวนต์นี้ไม่นานมั้งครับถ้าผมจำไม่ผิดนะ แล้วก็เนี่ยมาได้จี้โอ้โห ก็มี ความสามารถเหมือนแกนแม่เหล็กระยะไกลนะครับ ออฟเบิลออกนะครับ ถ้าออฟเบิลออกเนี่ยก็คือตาต่อไปเราเบิ้ลแน่ๆครับ จะเบิ้ล8เบิ้ล10แต่เดี๋ยวผมขอเบิ้ล10แล้วกันครับ ไม่ได้ฮะ ยังเบิ้ลอยู่นะครับ อ้าว ลืมดูออฟเขาครับ อ๋อ เขามีเด้งมีแปน โอ้โหดีนะไม่โดนขังครับตัด75ด้วย ตอนนี้ยังไงดีเอ่ย เล็งบินก่อนดีกว่าครับคิดไม่ออกแล้ว คิดไม่ออกไปบินก่อนครับ หลุมดำจุดสตาร์ทนะครับตัวนี้มีแปน เรามีออฟนี้มานะครับ ป้องกัน50นะครับ ก็คือต้องวัดดวงกับออฟป้องกัน50อะครับว่า เขาจะดูดเราไม่เข้านะครับเพราะเขาเป็นสายดูด เห็นหน้าสวยๆอย่างนี้โหดนะเนี่ย เดี๋ยวรู้เลยเราสายบินนะ ยอมใช้นางฟ้าเลยเหรอ เขาไม่อยากให้เรามีตังค์อะครับ โดนโห47 ล้าน ตัด75ลุ้นกล่องบินครับ ดวงดีมากเลยเนี่ยครับไม่โดนตัด กล่องบินไม่ออกนะครับ ตอนนี้ ถ้าทอย 11ไม่ได้นี่โอกาสตายสูงครับ ดีนะทอยได้ ตรงนี้ก่อน เขามีเนี่ยครับ เป็นปืนคุมเต่านะครับโห skill ตัวนี้ค่อนข้างดีเลยนะครับเนี่ย มาแล้วครับ ไม่ติดนะครับ ไอ ออฟที่ว่าเหมือนจัดงานแม่เหล็กอะไม่ติด ไปตรงไหนดีล่ะเนี่ย ตรงนั้นก็คูณ4ท้าเราไม่ไปหรอกการนางฟ้าไม่มีครับ เพราะฉะนั้นแล้วไอ้นี่มันฟรีนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องไปตรงนี้ จิ้มจังเลยนะครับ เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้ ยังวางเมืองเยอะๆก่อนเลยครับ โอ้โห เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้ เสียเทิร์นแล้วล่ะตกไม่มีประโยชน์ คนที่2นะครับหมดแล้วนะครับ รุ่นแท็กซี่ครับ2ได้4เหรอ โอเคเดี๋ยววนกลับมาใหม่ เขาต้องมาตัดเราแล้วนะครับ เงินเราเริ่มมีนะครับตรงนี้พอไหมเนี่ย5 6 7บวกส่วนลด น่าจะพออยู่นะครับ กองบิน ตีต้องทอย5ให้ได้นะครับ โอ้โหไปไกลเลย อย่าบินนะ โอเค เขามีไกด์นะครับถ้าบินตอนนี้แย่เลยครับ ก็ตอนนี้5 6นะครับ 50%ป้องกันนั่นไงเสียเทิร์นไปครับตอนนี้ ก็เดี๋ยวตอนนี้เอา90ไปก่อนนะครับ แล้วก็ ซื้อดีไหมเนี่ย ตอนนี้ลุ้นกล่องบินนะครับ โอเคชนะนะครับ ตัวนี้กวนอ่ะ อยากชนะมากเลยอ่ะ เจอกวน เขาเรียกเกียนใช่ไหมครับเกียนญี่ปุ่นเขานะครับ โอเคนะครับจบไปนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับก็เดี๋ยว ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์หรือกด ถูกใจก็กด Subscribe ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ ก็เดี๋ยว ผมคงต้องใช้งานนางหนักๆหน่อยนะครับ เซียซาร์บัฟนางเถื่อนมากครับ เป็นตัวที่ผมชอบมากเลยครับ โอเคครับบ๊ายบายครับเพื่อนๆขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ